สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ThaiPBS ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ จากวันเริ่มต้นของปฏิบัติการที่รัสเซียบอกว่าเพื่อที่จะปกป้องคนรัสเซียทางตะวันออกของยูเครน ขณะนี้บานปลายเข้าสู่วันที่ เจ็ด แล้วนะคะ และได้เห็นกองกำลังของรัสเซียรุกคืบ พยายามที่จะโจมตีหลายๆเมืองในยูเครน และได้เห็นภาพความรุนแรงความสูญเสียที่เกิดขึ้นและยังไม่มีที่ทางหรือยังไม่เห็นทิศทางว่าจะคลี่คลายไปได้อย่างไร การโจมตีที่เกิดขึ้นก็ดูเหมือนจะไม่ได้พุ่งเป้าไปที่กองทัพหรือว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงเท่านั้นนะคะ ได้เห็นความเดือดร้อนของประชาชนคนยูเครนกันเป็นอย่างมาก ช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะ ดูแล้วยังไม่เห็นสัญญาณว่าจะคลี่คลายได้ใช่ไหมคะสำหรับความขัดแย้งสงครามในครั้งนี้นะคะ
ในทางตรงกันข้ามเนี่ยดูเหมือนรัสเซียก็จะรุกหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับการหารือเพื่อหยุดยิงเองก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าเท่าที่ควรด้วยครับคุณผู้ชมครับสมรภูมิการต่อสู้ระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ถูกจับตามองมากที่สุดในเวลานี้คงหนีไม่พ้นกรุงเคียฟเมืองหลวงของประเทศครับ เป็นเสียงระเบิดที่ดังขึ้นทั่วย่านใจกลางกรุงเคียฟหลังจากกำลังพลรัสเซียยิงโจมตีหอโทรทัศน์นะครับเหตุโจมตีในครั้งนี้ส่งผลให้ประชาชนที่เดินอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเสียชีวิตอย่างน้อย ห้า คน นอกจากนี้ก็ยังทำให้สถานีโทรทัศน์บางแห่งในยูเครนต้องหยุดออกอากาศเป็นการชั่วคราวด้วย โดยรัสเซียตั้งเป้าโจมตีระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีของยูเครนเพื่อปราบปรามการทำสงครามข่าวสารครับ นอกจากนี้กองทัพรัสเซียก็ยังโจมตีอนุสรณ์สถานรำลึกเหตุฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในกรุงเคียฟสวนทางกับสิ่งที่ปูตินเคยพูดไว้ว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการกำจัดระบอบนาซีนะครับทางด้านผู้นำของยูเครนบอกว่ารัสเซียต้องการลบประวัติศาสตร์ยูเครนให้หมดไปไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับยูเครนเลยถ้าเรามาดูตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะเห็นว่ากองทัพรัสเซียสามารถยึดครองพื้นที่ตอนเหนือตะวันออกและตอนใต้เอาไว้ได้นะครับโดยวันนี้กระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่ากำลังพลสามารถยึดเมืองเคอร์ซอนทางตอนใต้เอาไว้โดยการยึดเมืองนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จของรัสเซียเนื่องจากเป็นเมืองท่าสำคัญริมฝั่งทะเลดำด้วยฝั่งของเจ้าหน้าที่ยูเครนในพื้นที่ก็ปฏิเสธแล้วก็ยืนยันว่าเมืองนี้ยังคงอยู่ภายใต้การครอบครองของยูเครนอยู่นะครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า สามร้อยห้าสิบ คนในจำนวนนี้ก็มีเด็กๆรวมอยู่ด้วยนะครับ
และท่ามกลางสถานการณ์ที่ได้เห็นความรุนแรงเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะจำนวนผู้ลี้ภัยก็น่าจะมากขึ้นเช่นเดียวกันใช่ไหมคะคุณพงศทัศน์เพราะว่าได้เห็นคนยูเครนพยายามที่จะเดินหน้าออกจากประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทางสหประชาชาติประเมินเอาไว้นะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้มีผู้พลัดถิ่น อาจจะแตะหลักล้านได้ครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับการโจมตีของรัสเซียตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามันทำให้เกิดคลื่นผู้ลี้ภัยระลอกใหม่ไปในประเทศแถบยุโรปตะวันออกใกล้ๆกับยูเครนถ้าดูจากแผนที่นี้ครับเป็นแผนที่รวบรวมภาพรวมเอาไว้นะครับคือสหประชาชาติเนี่ยเขาเปิดเผยว่ามีชาวยูเครนไม่ต่ำกว่า แปดแสนสามหมื่น คนที่เดินทางไปยังประเทศปลายทางเหล่านี้ก็คือประเทศสีเหลืองๆอย่างโปแลนด์เป็นประเทศที่รับผู้ลี้ภัยเอาไว้มากที่สุด สามแสนเจ็ดหมื่น คนรองลงมาก็คือฮังการีมอลโดวาสโลวาเกียโรมาเนียไปจนถึงเบลารุสทางตอนเหนือของยูเครนนะครับยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีผู้ลี้ภัยอีกไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน คนที่เริ่มทยอยอพยพออกจากประเทศเหล่านี้มุ่งหน้าต่อไปยังประเทศอื่นๆในทวีปยุโรปด้วยครับ
The situation is awful. Uh, we uh, were on vacation when the war started here in the mountains, but all our relatives are around Ukraine, in Kiev and in Zaporizhia. And in Kiev, the situation is just awful. We are calling them, we are keeping in touch. They, they are spending the third day already in the bomb shelter. Uh, my husband's cousin with two kids. Uh, and I, uh, this is a nightmare. They, they can't they can't do anything. They were lucky to buy some bread. She texted me. So.
In Ukraine, it's like a hell. <laughs> We don't know what to do. That's why we cross uh, to uh, another country. So we don't know what would be tomorrow. So uh, we are running. My husband stay in Ukraine because there's no possibility to cross uh, uh, for man who is uh, under sixty years. Uh, so, of course, he stood in Ukraine.
เป็นเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งจากผู้ลี้ภัยนะครับคือบรรดาผู้ลี้ภัยก็ได้รับแจ้งว่าไม่ต้องทำเอกสารเพื่อเดินทางเข้าประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าวีซ่าเนี่ยแหละครับแต่ว่าควรจะมีหนังสือเดินทางภายในหรือว่าต่างประเทศติดตัวไว้และสำหรับผู้ยื่นขอสถานะผู้ลี้ภัยในยุโรปก็จะต้องเป็นพลเมืองของยูเครนหรือคนที่อาศัยอยู่ในยูเครนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนักเรียนนักศึกษาก็รวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับหลายๆประเทศก็เริ่มผ่อนปรนข้อจำกัดเปิดทางให้ผู้ลี้ภัยสงครามจากยูเครนสามารถอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงได้นานเท่าที่ต้องการมีตัวอย่างอย่างสหภาพยุโรปเนี่ยแหละครับที่เปิดให้ผู้ลี้ภัยสามารถอาศัยหรือว่าทำงานในประเทศสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ประเทศนานได้ สาม ปีโดยที่ไม่ต้องยื่นเอกสารนะครับส่วนผู้ลี้ภัยก็จะได้รับสวัสดิการทางสังคมการเข้าถึงสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยการรักษาพยาบาลรวมทั้งการศึกษาสำหรับเด็กด้วยครับ แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัญหาผู้ลี้ภัยจะส่งแรงกระเพื่อมไปถึงหลายประเทศในทวีปยุโรปนะครับแต่คุณณัฐฐาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ตอกย้ำให้เห็นด้วยนะครับว่าตอนนี้ประเทศในสหภาพยุโรปเนี่ยมีความเป็นเอกภาพกันมากทีเดียวครับ
ค่ะซึ่งสมาชิกสหภาพยุโรปในตอนแรกเองก็อาจจะคาดไม่ถึงนะคะว่ารวมพลังกันได้ถึงจุดนี้รวมถึงการเป็นพันธมิตรกับสหรัฐก็ยิ่งดูเหมือนจะแข็งแกร่งมากขึ้นในสถานการณ์สงครามนี้ด้วยค่ะ
หลายๆประเทศก่อนหน้านี้มีจุดยืนอย่างหนึ่งแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก็เปลี่ยนนโยบายทันทีอย่างเช่นเยอรมนีที่เริ่มทยอยส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ไปให้ยูเครนมากขึ้นนะครับหรือว่าสามประเทศที่ดำรงสถานะเป็นกลางมาตลอดอย่างสวิตเซอร์แลนด์ฟินแลนด์สวีเดนเหล่านี้ก็หันมาแสดงจุดยืนเข้าข้างยูเครนมากขึ้นเช่นกันครับ
ค่ะขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ